สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ Kaikhan Banthung เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Kaikhan Banthung นะพาทุกๆคนมาเบิงที่ดินแปลงสวยๆงามๆอีกหม่องหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่อยู่ในเขตอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซึ่งหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยสิพาไปเบิงอยู่ตำบลหนองน้ำใสเนาะค่ะเนาะมื้อนี้นะพาทุกๆคนมาเบิงอยู่ตำบลดอนเมืองเนาะค่ะแต่ว่าอยู่ในเขตอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาเหมือนกันนี่แหละเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ มาเบิงวิว กังหันลม จุดนี้นะไกลที่สุดเลยเด้อค่ะเด้อ สำหรับพื้นดินแปลงนี้เนาะที่เพิ่นแบ่งขายนี่เนาะค่ะเนาะ อยู่นี่นะไร่ละ 400,000 เด้อค่ะพี่น้อง แบ่งเป็น1งานหรือ2งานเพิ่นก็แบ่งเนาะค่ะเนาะ มีทั้งเบิด6ไร่เนาะค่ะเพิ่นแบ่งให้เป็นงานเป็น2งานเป็น1ไร่จังซี่เนาะก็แล้วแต่สิเลือกเอาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นน่ะเฮ็ดถนนหนทางเข้าให้ทุกแปลงเด้อค่ะพี่น้อง รับรองว่าไม่มีที่ตาบอดนะคะ ทุกแปลงมีทางเข้าเนาะค่ะพี่น้องสำหรับที่ดินแปลงสวยๆงามๆนี่เนาะ ที่ Kaikhan Banthung พาทุกคนมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่นะ วิวนี่แห่งทองงามคักเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮามาฟังเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ใช่
ใช่ครับใช่ข้ามต้นกล้วยไปหน่อย
ตรงนั้น
หน้ามันจะกว้างๆอย่างนี้แล้วมันจะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
ถึงแนวป่าอ้อยตรงที่เห็นเสาไหมครับเนี่ย เสาตรงยาคา
ราคาเนาะตรงนี้เนาะราคาไว้ใกล้
ถนนเส้นนี้ก็ใช่เหรอพี่
ถนนเนี่ยเป็นของสาธารณะ
อ๋อ
มันแบ่งเข้าไปนู้นเข้าไปไล่ข้างในอีก แต่มันอยู่ในแปลนนั่นแหละแต่ว่าเขายกให้
ยกตามนะ ตัวนี้มีทั้งหมดกี่ไร่
ไร่
6 ไร่
อยู่นี่6ไร่
ไร่ละ400,000เป็นงานงานละแสนเทียบกัน
เป็นงานเขาจะซอยงาน
6ไร่ไร่ละ 400,000แต่ว่าซอยเป็นงานอยู่
เป็นงาน งานละแสน
อ๋อ
เป็นที่สร้าง
ที่นี่ไอ้ผาชมพูใช่ไหม
ผาชมพู
บ้านผาชมพู
ค่ะ
วนมันก็วนลงอย่างเงี้ยครับที่ว่า วนกังหันเนี่ยไปปีกตรงที่ปีกที่เราขึ้น ที่ของคุณครูที่ว่ามีกระท่อมที่เคยขึ้นไปไหมครับ ที่บ่อน้ำลูกหัวใจเนี่ยมันก็วนไปทางเนี่ย
เป็นรีสอร์ทแกเดียวแล้วก็มีสวนทุเรียน
นั่นแหละนั่นแหละครับ
แล้วตรงนี้ห่างจาก หนองน้ำใสเรากี่โล
ผาชมพูห่างจากหนองน้ำใสประมาณ7 กิโล จากหนองน้ำใสจากวิโก้เลยประมาณ7
ตามที่เพิ่นบอกเลยเด้อค่ะพี่น้อง ห่างจากหนองน้ำใส 7 กิโลเนาะค่ะ ในหนองน้ำใสก็สิมีทิปโก้ มีห้างสรรพสินค้า มีทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างคือกันเนาะค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็บ่ได้ห่างไกลความเจริญพอปานใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung นะสิพาย่างเบิ่งบริเวณนี้อีกจักรอบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะที่ดินหม่องนี้ล่ะ เพิ่นเกรดยังบ่เบิดเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นพามาเบิ่งก่อนเนาะ เพิ่นยังเอาแมคโคร เอารถเกรดรถหยังมาบุกเบิกให้ยังบ่แล้วเนาะ มันก็เลยเหมือนที่ดินบ่ทันงามสมบูรณ์แบบเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดให้เนาะ เพิ่นเกรดให้อย่างดีเลยล่ะค่ะ เฮ็ดเป็นแปลง แบ่งเป็นแปลง แบบเนียนๆเลยล่ะค่ะ นี่นะ พามาเบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นชัดเจนอีหลีค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะ สำหรับคนชอบอารมณ์นี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็มาแนะนำให้ทุกๆคนได้รู้จัก เดี๋ยว Kaikhan Banthung นะสิพาทุกๆคนนะแล่นเลาะเบิ่งไอ้บริเวณแถวนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮามาเบิ่งสภาพแวดล้อมของไอ้บ้านผาชมพูนี่เนาะ ของที่ดินแปลงนี้ล่ะ แปลงที่ Kaikhan Banthung มาแนะนำในคลิปนี้นี่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่อยู่ติดกังหันลมนั่นล่ะเนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะ ไก่ขันเดี๋ยวสิพาแล่นเบิ่งถนนรอบๆ ระหว่างหมู่บ้านไปหมู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าถนนน่ะ มันก็สิมีแบบหลายทางหลายเส้นเนาะค่ะ ที่เชื่อมหากันได้เนาะ เพราะว่าถนนทุกถนนน่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้าน ระหว่างอำเภอ ระหว่างตำบลนั่นล่ะเนาะ นี่นะ Kaikhan Banthung เองก็พาแล่นเลาะเบิ่งถนนในบริเวณนี้เนาะค่ะนี่ มีปั๊มน้ำมันพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง รับรองว่าบ่ได้กันดารอย่างที่คิดเด้อค่ะพี่น้อง ต่อให้อยู่เหมือนจะไกลนะ ความหมายก็คือเหมือนจะไกล เหมือนจะลึก เหมือนอิหยังจั่งซี้น่ะเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ได้กันดารเด้อค่ะเด้อ นี่เนาะ ป้ายผาชมพูเนาะค่ะนี่นะ บ้านผาชมพู ตำบลดอนเมืองเนาะค่ะ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ พอแต่ออกมาสิเห็นวิวสวยๆจั่งซี้เลยเนาะค่ะนี่เนาะ เฮาออกมาทางหนึ่งแล้วเฮาก็พาเข้าอีกทางหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกนั่นล่ะ พาเบิ่งวิวเนาะค่ะ พาแล่นเลาะเบิ่งวิวบริเวณนี้เนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันก็มีหลายเส้นหลายทางที่ไปได้เนาะค่ะเนาะ นี่นะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องแถวนี้เพิ่นก็เฮ็ดไร่เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นไร่อ้อย ไร่มัน ไร่หยังก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ ด้วยวิวบรรยากาศสองข้างทางนี่เขียวขจีทั้งปีเลยเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่ในเขตนี้บางคนเพิ่นก็เฮ็ดนาปังก็มีเนาะค่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่พื้นดินของไผที่สะดวกเหมาะกับพืชจั่งใดจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็เฮ็ดพืชตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ รับรองว่าแถวนี้นะสิบ่มีวันแห้งแล้งเด้อค่ะพี่น้อง มาแล่นเบิ่งช่วงใดก็เขียวขจีไปเบิดเนาะค่ะนี่นะ นี่พาแล่นเบิ่งถนนหนทางพาแล่นเบิ่งวิวสวยๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับไอ้บ้านผาชมพูเนาะค่ะ ที่ดินแปลงนี่ล่ะแปลง6ไร่นี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ เพิ่นซอยเป็นแปลงขายเนาะค่ะ แปลงละ1ไร่1งานหรือ2งานเพิ่นก็แบ่งเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung เองก็พาเบิ่งวิวสองข้างทางเนาะค่ะพี่น้อง 360 องศาก็มีเนาะค่ะนี่นะ เฮาก็แล่นเข้ามาเนาะค่ะก็สิมีเขตชุมชนเนาะค่ะนี่นะ เป็นเขตหมู่บ้านเด้อค่ะ มันบ่ได้ห่างไกลจากหมู่บ้านเด้อค่ะพี่น้อง นี่เนาะก็สิสังเกตเบิ่งเนาะว่ามีบ้านคนอยู่เนาะค่ะเนาะ ออกมาก็สิเป็น บ้านคนเป็นหลังเป็นทยอยเฮ็ดบ้านน่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำไฟมีพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง ไม่ได้แห้งแล้งไม่ได้กันดารนะคะพุ่นน่ะเบิ่งวิวเนาะค่ะนะ เบิ่งวิวสวยๆงามๆเนาะค่ะสำหรับวิวกังหันลมเนาะเฮาก็สิฮอดแล้วเนาะค่ะนี่นะ พอแต่ถึงข้างหน้าเฮาก็สิฮอดที่หม้องที่ Kaikhan Banthung แนะนำตั้งแต่ต้นคลิปเนาะค่ะพี่น้อง นี่เนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง Kaikhan Banthung ก็มาคลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะพามาเบิ่งที่ดินแปลงสวยๆงามๆที่เพิ่นแบ่งขายเนาะค่ะ เป็นอีกแปลงหนึ่งเนาะค่ะ ที่สวยงามบ่แพ้แปลงอื่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ แค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เฮามาฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ละหม้องนี่ละ